วันนี้ผมตื่นเต้นมากๆครับ เพราะว่าได้รับพัสดุจากสำนักพิมพ์ Espresso and Cigarette ต้องขอขอบคุณสำนักพิมพ์มากๆที่ให้การสนับสนุนช่อง Dear Book แล้วก็ส่งหนังสือที่น่าสนใจมาให้เราได้อ่านแล้วก็รีวิวกันครับ โดยวันนี้เนี่ยจะเป็นคลิป unbox ว่าสำนักพิมพ์เนี่ยส่งหนังสืออะไรมาให้ทางช่องของเรากันบ้าง โดยก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคยอ่านหนังสือจากสำนักพิมพ์ Espresso and Cigarette มาแล้วอย่าง Move On กว่าจะข้ามผ่าน ต้องบอกเลยว่าเป็นหนังสือที่ผมประทับใจแล้วก็คุ้มค่ามากๆในปีที่ผ่านมา หากใครสนใจเนี่ยผมเคยรีวิวไปแล้วผ่านทางช่องของเราครับ โดยระหว่างที่เรากำลังเปิดกล่องกันเนี่ย ผมอยากขอพูดถึงสำนักพิมพ์ Espresso and Cigarette กันสักหน่อย ผมได้มีโอกาสเข้าไปดูเว็บไซต์ของทางสำนักพิมพ์ ได้พบเรื่องราวที่น่าสนใจที่อยากจะมาแบ่งปันกัน เป็นสำนักพิมพ์ที่จะช่วยเหลือคนที่อยากจะเริ่มเป็นนักเขียน นับว่าเป็นไอเดียที่น่าสนใจแล้วก็ช่วยเหลือเหล่านักเขียนได้ดีมากๆ เหมือนที่ผมบอกไปครับว่าผมเคยอ่านหนังสือ Move On กว่าจะข้ามผ่าน เป็นอีกเล่มที่รวบรวมนักเขียนไทยใน ยี่สิบสอง คน ทำให้ได้รับประสบการณ์ใหม่ๆ และความรู้สึกหลากหลายในการอ่านมากๆ สำหรับใครที่อยากทำความรู้จักสำนักพิมพ์เพิ่มเติม สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ ซึ่งผมจะแปะไว้ที่ description ครับ มาถึงช่วงเปิด unbox กันครับ ตอนที่เปิดกล่องเนี่ยว้าวมากๆ เพราะว่าข้างในเนี่ยมีหนังสือสองเล่มจากทางสำนักพิมพ์คือ The Outsiders แล้วก็ Alterlife สองเล่มเนี่ยเป็นหนังสือที่ผมเคยเห็นโปสเตอร์ว่าเป็นหนังสือที่ pre-order มาไม่นานมานี้ของสำนักพิมพ์ครับ ดีใจมากๆที่สำนักพิมพ์เนี่ยส่งหนังสือมาให้เรา หากอ่านหนังสือจบแล้วเนี่ยจะนำมารีวิวให้ฟังอย่างแน่นอนครับ นอกจากนี้เนี่ยภายในกล่องก็ยังมีสมุดเล่มเล็กๆหลายเล่ม และที่คั่นหนังสือที่น่ารักมากๆ เป็น detail เล็กๆที่ใส่ใจผู้อ่านจริงๆครับ สุดท้ายคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปสั้นๆ ที่ผมอยากจะขอขอบคุณสำนักพิมพ์ Espresso and Cigarette อีกครั้งที่ให้การสนับสนุนช่อง Dear Book มาโดยตลอด และสำหรับทุกคนที่ติดตามช่องนี้ ขอบคุณมากๆจากใจจริง ถ้าใครเคยอ่านหนังสือจากสำนักพิมพ์นี้ หรือว่าอยากให้เรารีวิวหนังสือเล่มไหนเป็นพิเศษ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยครับ และหากต้องการติดต่องานกับเราเพิ่มเติม สามารถส่งอีเมลมาได้ให้กับทางช่องของเราที่เราจะแปะไว้ที่ช่อง description ครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Dear Book แล้วเจอกันใหม่ในการรีวิวหนังสือเร็วๆนี้ครับ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ